กระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท มีปวดมากๆ โอเค คลิปนี้ทำได้เลย นอนสบาย หลังจากนั้นหายใจเข้าออกปกตินะ ยกขาขึ้น แล้วอันนี้วิธีนะครับ ทำได้กับหนึ่งขา แต่ว่าต้องทำช้าๆ นะครับ บางครั้งมีปวดที่นี่ โอเค แขนข้างนอกก็ได้ และเวลายกขาขึ้นนะครับ อยู่ที่นี่เลยประมาณ 20 วินาทีนะครับ โอเค ต่อไปวิธีอีกหนึ่ง ดูเดินซ้าย ดูเดินขวา นี่เรียกว่า Cobra Pose भुजंगासना นี่ อันนี้ भुजंगासना เหมือนกัน แต่ว่า variation ทำช้าๆ ได้เลยแบบนี้นะครับ ดีมากเลย คุณจะประโยชน์มากๆ เลย เนี่ย ห้ามโน้มตัวไปข้างหน้านะครับ เพราะว่าอันนี้ anatomy นะครับ ดีกว่า twist ทำแบบนี้เลย คุณจะมีประโยชน์มากๆ เลยนะครับ ทุกคนทำได้โยคะแน่นอน ประโยชน์มากๆ ใครชอบโยคะ คลิปนี้แชร์ได้เลย หรือมีปัญหาสุขภาพ แอดไลน์ทักแอดมินได้เลยนะครับ